ครับ
หายแล้ววะเนี่ยจุดแดงขึ้นแล้วหายแล้วปะ
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาห้าปากกัดอีกไม้นะครับ ถือว่าสุดยอดเลยนะ แบบนี้เลย แต่มันก็น่าจะมีครอบอยู่เนาะ
ได้ปะ
แต่ลูกมัน เดี๋ยว โอ้เข้ามาใส่ปากปลาไหลบ่ ฝนกันที่ตก ไปอีก อ่าบนฟอสกัน แล้ว นั่นก็ยังตัวแล้ว
เออ นี่ก็เห็นตัวเลย
แต่ว่า ตามแพ้ ปากกัดเรานี่นะ โอ้ไปแล้ว โอ้ย เก็บเบิดนะครับมานะ ประมาณนี้นะครับ
มาแล้วหนึ่งเต็ม
เพราะว่าฝนตกเราฟอสมันแตกเขาต้อง เมียนท่อนม้วยอย่างเดียว
นั่นมีปลาลูกคอของเปิด
โอ้ดี อย่า อย่า
งูตัวนี้สีงามแท้
ตัวเมียสองตัวเลย ตัวเมียบ่เอานะครับ น่าจะมีไข่เขา เอาแต่ตัวหัว
เออ เรื่องงามเดียวอะ
ตัวใหญ่จังนะ
เออ งามดีว่ะ
ได้ น่าจะตื่นแล้ว
เปิดของไหม
บอก ของไว้นะป่าจัง
ว้า
นกแต่ฟอดก็อยู่ลำค้างนะ เดี๋ยวข้าเราเบิกฟอดก่อน
ฝนตกเมื่อกี้มันฟอดแตกไปแล้วบ่
โอ้ฝนก็อีตกแล้วพี่น้อง ตกมารอบนึงแล้วเนาะ ตาคือ คือว่าคือก็ที่เอาเบิดอะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตัวแล้ว อุ้ย
โอ้
สกมัวเลย
โห
อันนี้รุ่นฟอร์มนะ
เออ
ใส่ฟอร์มนะ
เออกำลังขึ้นเนาะ
แต่ตัวนี้ขึ้นแล้วนะ
เออ
ตัวใหญ่แฮะ
เออ
ไม่นะแล้วก็งามพร้อม
ค่ะ
เอาไปก่อน บอกหรอก
บ่จงไว้
เป็นไม้เด็ดนะครับไม้นี้สุดยอดเลยครับ คือว่างามเดียว ไปเจอกันอยู่ใน มาที่ก็โหว่ะ ตัวตัวตัวใหญ่แฮะนะ ยอมรับอยู่ นะ
เอองามแท้วะเออสีงามตัวใหญ่เจียมเนาะ
จัง
โอ้ตัวใหญ่ เก็บไปอีกหนึ่ง